Signature ก็จะเป็นเกาเหลาหม้อไฟค่ะ
เกาเหลาหม้อไฟ
ใช่ แล้วก็พวกข้าวกะเพราเนื้อก็เราใช้เนื้อหมัก เนื้อตุ๋นที่เราตุ๋นจนเปื่อยอะค่ะ ลูกค้าจะบอกว่าเนื้อจะเปื่อยมากเพราะว่าเราตุ๋นวันนี้เราขายพรุ่งนี้อะค่ะตุ๋นข้ามวัน
รสชาติสามารถแบบเอ่อกลืนได้เลย ก็คือมันไม่แข็งอะไม่เหนียวด้วย อันนี้แบบนี้เลย เนื้อนุ่มๆ แล้วก็มีจัมโบ้ด้วย ดูเนื้อ ดูก็รู้ว่าเปื่อยอะ แต่ไม่ต้องเคี้ยวหมด อืม รสชาติอร่อย นี่ดูดูเนื้อเขานะ เนี่ย เปื่อยแล้วอะ เออ เปื่อยจริง เดี๋ยวมาชิมแบบคนจีนอ่ะ เขาไม่ปรุงซุปใช่ไหม เขาก็จะเอาเนื้อมาจิ้มกับน้ำจิ้มอีกทีหนึ่ง ซึ่งจะเป็นแบบนี้สนามอืม อร่อยมาเลยป่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้มากันอยู่ที่จังหวัดปัตตานีเหมือนเดิมนะคะ วันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวบ้านสวน ซึ่งบรรยากาศเอ่อค่อนข้างดี แล้วก็จะมี feel แบบเอ่อ feel ไปกิน camping แล้วก็จะมีโซนหลายโซน โซน outdoor indoor แล้วก็จะมีอาหารอร่อยๆให้เราได้กินนะคะ อาหารอร่อยๆเอ่อจะมีหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากกินก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟก๋วยเตี๋ยวหรือว่าก๋วยเตี๋ยวธรรมดาก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็สามารถมากินได้ที่นี่นะคะ ไปชมบรรยากาศก่อนนะคะว่าข้างในบรรยากาศดีแค่ไหน ค่ะสำหรับทางเข้าของร้านอ๋อสังเกตง่ายๆนะคะ มีธนาคารอิสลามนะคะ อันนี้ธนาคารไอแบงก์แล้วก็มันจะมีซอยข้างหน้านะคะ ก็จะมีป้ายไวนิลเล็กๆ ก็คือ ก๋วยเตี๋ยวบ้านสวนดูสังเกตง่ายๆนะคะ แล้วก็เข้าไปในซอยประมาณร้อยเมตรนะคะ ก็จะเจะเจอร้าน ก๋วยเตี๋ยว บ้านสวนเลยนะคะ ข้างในก็มีที่จอดรถด้วยนะคะเอ่อที่นี่มีที่ละหมาดด้วยนะคะเอ่อมาได้ทุกเวลา
เออชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านสวนปัตตานีนะคะจริงๆเหมือนบ้านสวนอ่ะด้วยความที่เราเรียกกันติดปากหมายถึงว่าเออพอมาเช่าอยู่ก็เรียกบ้านสวนบ้านสวนก็เลยเอาแบบนี้แล้วกันก็ก็ดูง่ายก็น้องชายอยากกินแต่ว่ามันมันไม่มีก๋วยเตี๋ยวลักษณะนี้มันจะมีแบบในพื้นที่จะเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบมิงกำปงใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวเรือที่กำลังฮิตแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นเหมือนเราตุ๋นกับสมุนไพรอะค่ะจะไม่ใช่เรือน้ำจะใสๆค่ะจะไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือก็อยากกินแล้วก็มันไม่ค่อยมีที่เป็นร้านมุสลิมด้วยค่ะก็เลยไปซื้อสูตรแล้วก็มา
อืม อืม
adapt
ร้านนี้เปิดมานานกี่ปีแล้ว
เปิดตั้งแต่เดือนสิงหาปีหกห้าค่ะเพิ่งเปิด
สิงหาปีหกเดือน
หกเจ็ดเดือนใช่ค่ะ
เจ็ดเดือนค่ะจะเป็นกลุ่มไหนคะ
เป็นวัยทำงาน
จะส่วนมาก
ใช่ค่ะแล้วก็ครอบครัวมาเป็นครอบครัว
ร้านนี้มี เดลิเวอรี่เดลิเวอรี่ไหมคะ
มีค่ะมีมี ไลน์ แมนกับ Grab
วันเวลาเปิดปิดของร้าน
เปิดทุกวันค่ะสิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่ม
เปิดทุกวัน อืมถึงสามทุ่ม
แต่ว่าใช่ครัวจะปิดประมาณสองทุ่มครึ่งแต่ว่าร้านก็เก็บสามทุ่มค่ะ
อ่าแล้วก็ location ค่ะ
location อยู่ถนนยะรังติดกับ
ยะรัง
ธนาคารอิสลามสาขาตรงน้ำใส
จะมีเมนู signature อะไรบ้างคะ
signature ก็จะเป็นเกาเหลาหม้อไฟค่ะ
เกาเหลาหม้อไฟ
ใช่แล้วก็พวกข้าวกะเพราเนื้อก็เราใช้เนื้อหมัก
แล้ว
เนื้อตุ๋นที่เราตุ๋นจนเปื่อยอะค่ะลูกค้าจะบอกว่าเนื้อจะเปื่อยมากเพราะว่าเราตุ๋นวันนี้เราขายพรุ่งนี้อะค่ะตุ๋นข้ามวันใช่
อ๋อ อ๋อตุนข้ามวันเลย
แล้วก็มีเนื้อย่าง <laughs> วันนี้ไม่มี
เนื้อย่าง <laughs>
<laughs> วันนี้หมดแล้วก็เป็นลูกชิ้นเนื้อค่ะใช่
อ๋อโอเคและเอ่อเมนูอื่นอื่นๆอย่างเช่นเมนูน้ำมีไหมคะ
น้ำก็มีทั่วไปเลยค่ะเป็นน้ำพวกสมุนไพรเก๊กฮวยน้ำผึ้งมะนาวอัญชันมะนาวพวกนี้ค่ะมีแล้วก็เป็นน้ำไมโลโอวัลตินชาเย็นทั่วไปค่ะ
อ๋อ อันนี้เมนู signature อ๋อราคาเริ่มต้นกี่บาทคะ
เริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท
เริ่มต้นที่สี่สิบบาท
ค่ะ ใช่สี่สิบบาทจะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่กับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นจัมโบ้แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อก็จะสตาร์ทที่
อ๋อ
หกสิบ บาทค่ะ
อ๋อค่ะ
เนี่ยเมนูที่เราสั่งมานะคะ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะ อันนี้จะไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบเอ่อต้มยาจีนอะจะเป็นน้ำซุปใสๆ มันต่างกับเอ่อก๋วยเตี๋ยวเรือนิดนึงเอ่อถ้าก๋วยเตี๋ยวเรือมันจะข้น แต่อันนี้ไม่ข้นจะเป็นน้ำใสแต่ว่าตุนยาจีนเนาะ แล้วก็เมนูต่อไปก็จะเป็นลูกชิ้น วันนี้เสียดายมากเพราะว่าเอ่อมันจะมีเอ่อเนื้อย่างน้ำจิ้มด้วยแต่วันนี้เราออเดอร์ลูกชิ้นมา แล้วก็ของหวานจะเป็นรวมมิตร แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกะเพราเนื้อเนื้อตุ๋นเหมือนกันอันนะคะ อัน เป็นกะเพราเนื้อตุ๋นเดี๋ยวเรามาชิมกะเพราก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นกะเพราเนื้อตุ๋นเขาบอกว่าถ้า ไม่เปื่อยอ่ะเขาจะไม่เสิร์ฟให้ให้ลูกค้าชิมแล้วนะ
เนื้อนุ่ม ละลายในปาก อร่อยค่ะ รสชาติสามารถแบบเอ่อกลืนได้เลย ก็คือมันไม่แข็งอ่ะ ไม่เหนียวด้วย กะเพราอร่อยมาก แล้วก็เรามาชิมเมนูต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือเอ่อเราออเดอร์ก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟ ถ้าสั่งเอ่อเซตเมนูพิเศษ ร้อยห้าสิบ นะคะ ก็จะเป็นแถมเส้นแบบนี้จุกๆ
ก็จะมีเส้นด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นเส้นเอ่อผัดไทยแล้วก็เส้นใหญ่ ดูเนื้อ
นี่
แล้วก็เป็นเครื่องในเขาน่ากินมาก ใส่ไปเลย อันนี้เป็นไส้ ไส้อ่อน ดูก็นุ่มมันอ่ะ มันก็จะเป็นม่าม อันนี้น้ำจิ้มเขาจะมีสูตรน้ำจิ้มให้นะคะ ถ้าใครชอบอันไหนไม่ชอบถั่วก็ไม่ต้องใส่ถั่ว อะแดปเอาเอง แต่ว่าเขามีเมนูแนะนำแบบนี้ สามารถทำตามได้เลยนะคะ ซึ่งวิธีกินก็เราเอาเนื้อจากก๋วยเตี๋ยวนะอืมเบอร์ละลายในปาก นี่ดูดูเนื้อเขานะ เนี่ย
โอ้
เปื่อยแล้วอ่ะ เออ เปื่อยจริง เดี๋ยวเรามาชิมแบบคนจีนอ่ะ เขาไม่ปรุงซุปใช่ไหม เขาก็จะเอาเนื้อมาจิ้มกับน้ำจิ้มอีกทีหนึ่ง ซึ่งจะเป็นแบบนี้
อื
สนามัง
ม
อืม อร่อยละลายในปาก ไม่ค่อยมีที่ใต้มันไม่ค่อยมีแบบเนื้อตุ๋นแบบกินน้ำจิ้มแบบนี้ก็ไม่ค่อยเห็นที่ไหนเขาทำเนาะ แต่ว่าเวลาเราจิ้มน่ะมันเข้ากันดีมาก อร่อย อันนี้ขออนุญาตกินเส้นว่าสนามังอืมเขามีผักด้วยนะคะ อืม
นี่ครับ
อืม ขอชิมเนื้ออีกทีหนึ่ง ดูเนื้อ ดูก็รู้ว่าเปื่อยอ่ะ แต่มันต้องเคี้ยวหมด อืม รสชาติอร่อย ขออนุญาตตักโชว์นะคะ
อืม
อันนี้แบบนี้เลย เนื้อนุ่มๆ แล้วก็มีจัมโบ้ด้วย แล้วก็กินแล้วรสชาติแบบ เอ่อ รสชาติ เอ่อ แบบไม่จัดจ้านนะคะ รสชาติคนรักสุขภาพอ่ะ แนะนำให้กินนะ อันนี้ กินแล้วหยุดไม่ได้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ลูกชิ้นจัมโบ้เนื้อ นี่สวยไหม มาชิมกันเลย สวยอืมเนื้อเปื่อย เป็นลูกชิ้นเนื้อที่แบบเคี้ยวอร่อยมาก เมนูนี้ต้องสั่งเลยนะ แล้วก็จะมีขนมหวานนะ ขนมหวานอีกนิดนึง อันนี้ขนมหวานก็จะเป็นรวมมิตร อันนี้โอเค เต็มเต็ม อร่อย กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จต้องต่อด้วย อันนี้นะคะ โอเค ต่อไปน้ำก็จะเป็น อันนี้จะเป็นเอ่อกระเจี๊ยบ น้ำกระเจี๊ยบ อันนี้จะเป็นน้ำสมุนไพรนะคะ สดชื่นมาก สดชื่นมาก เหมาะกับบรรยากาศเหมือนอยู่ในสวนอะแล้วก็มาแคมปิ้งอะใช่ อยู่สวนหลังบ้านแล้วก็มาทำก๋วยเตี๋ยวกินกับครอบครัวกัน แล้วก็แบบเอ่อมีน้ำเย็นๆ มีก๋วยเตี๋ยวร้อนๆมากิน แล้วก็แบบมีข้าวนิดนึง เหมือนเอ่อ feel เหมือนแคมปิ้งนะคะ อร่อยมากค่ะสำหรับใครที่อยากกินก๋วยเตี๋ยวบ้านสวน ก็แนะนำให้มากินได้ที่ปัตตานีนะคะ ซึ่งร้านนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก๋วยเตี๋ยวยาจีนนะคะก๋วยเตี๋ยวผสมยาจีน อันนี้จะไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือทั่วๆไปนะคะ เนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋นผสมยาจีนนิดนึง แต่รสชาติอร่อย อยากกินเนื้อเปื่อยๆ ไม่อยากเคี้ยวนานๆ ก็แนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านสวนนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยากมากินตามแล้วก็ก็ฝากมาร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านสวนได้นะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพจมากันด้วยนะคะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ บ๊ายบายจ้า